ไปการเผา แล่นไปติดกล่อง
Yummy.
ไอ้กล่องทั้งกล่องทั้งกล่องพลาสติกก็กล่องไฟเรือ
สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของข้อยเองเนาะ Jamejira คนลาวในออสเตรเลีย มื้อนี้วันเสาร์อากาศโคตรดีเลยพวกข้อยพากันมาเบิ่งหลาน เป็นลูกของเอื้อยข้อย แล้วก็เป็นลูกของ อ้ายผัวข้อยจั่งซี้นะ แล้วพ่อแม่ก็จะไปเวียกเบิดก็เลยพาหลานมามื้อนี้ มีปู่มีย่า แล้วก็หลานน้อยมานำมื้อนี้ มานำกัน6คนเต็มคันรถหนึ่งโอเค เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเด้อ <laughs> ย่าถือธงตั้งให้นาริน คุณแม่ไปใส่บัดนี้ ไปนั่งพูโอ้อยู่ทางพี่บ่พ่อมาทางพี่เด้ออยู่ทางฝากพูนก็มีอยู่แถวนี้ก็มีก็เจ้าเด็กน้อยซ้อมเตะอ่ะอันนี้ก็ล้มอยู่ มันเปียกลูก โอ้ยยังขึ้นยังขึ้นยังขึ้น ไปหาปู่อยู่ทางพูนหาปู่อยู่ทางพูนโอ้พอเดยังคักขนาดมาเดินกวางแถวกวางว่างอ๋อมี playground อยู่เด้เย้ <laughs> หลานเฮาอยู่พุ่นหลานเฮามีสองคนมีแจสเปอร์กับบี้เบอร์7กับเบอร์9เอ๊ะน้อยๆผู้หญิงอยู่พุ่นไก่เพิ่นเอาบ่เห็นน่ะตาดีดีไปถามเพิ่นเห็นอันของลิ้นเพิ่นสิมาลิ้นอันนี้ของเพิ่นมักอันนี้หลานเย้เห็นของลิ้นเพิ่นสิมาเย้เย้เป็นอะไรลูกมักบ่มักอันนี้นี่ <laughs> โอเคโอ้รุ่นเก่าขนาดเลย ยังเป็นเล็กอยู่อันนี้ ขึ้นทางพุ้นลูกไปขึ้นทางพุ้นแม่เอาขึ้นบ่ไปถามมักสไลด์ได้มักขี่สไลด์ขนาดเลยเย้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  เย้ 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 อยากลงละ อยากลงละ โอเค ไปลงไป ลงไปลงไป
มันเดียวก็ต้องฝ่า
ใคร
เออหมดแล้วเออคือใจเลย
เจะทา ชื่นใจ
น้ำมาให้
ชื่นใจอากาศดีอามาแล้วว่าในมัน
คือบ่มา
นี่บนเขานั่งอยู่นี่ฮัลโหล ไม่ให้นะไม่ให้นะ อุ้ย
จุบแน่จุบแน่
หอมแน่หอมแก้มแน่ มา บายบาย
บายบายลุงนะ
บายบาย
บ๊ายบาย
จะไปลูกเดียว
ดีใจ มานี่เพิ่นดี
เล่นเล่นว่า
เห็นเลย
เลี้ยวบนท้องฟ้า
มันเห็นนั่นเลยมันคือกว้างแท้ มันคือกว้างแท้
บ่เคยมา
อยู่แต่หลังบ้านมันก็บ่เห็นกว้าง
อยู่แต่ในเฮือนนั่นติ
เนาะสิตาสิได้มากูเรื่อยได้บัดนี้
อะลงหาเนี่ย ส่งเบิ่งก่อน เอ้ยไปใช้ไปใช้ อันนี้ปูเนี่ย ไว้ไว้เย้ ทีมไหนทีมบี้วะ
เออ
เออ
แล้วมันเอาเขา
เก่งแท้ฮะ เย้ จะทากินชิปน้ำเกลือบ่ลูกยำยำ You want chip นะนาลินเนี่ย Is เผ็ดเผ็ดบ่
No. No more chip.
พูนไปเพลกราวพุ่นบนพวกลูกไปเมื่อกี้ ไปมาบ่แห้ง ไปก่อนกับเจ้าอีก
นั่งลงแล้วบัดนี้
เปียกเบิดเปียกเบิด
เปียกเวลานะ ลูก
เย้ จ้าจ้า อาจ้ายืนขึ้นไว้ยืนขึ้นไว้เปียกเบิดละหันใครแต่เอาเครื่องมาเปลี่ยนเปียกหลายก็เปลี่ยนเครื่องโอเค เฮ้ยจ้ะ
หน่อยก็โมได้
พอเข้าไปสอบเลย
ปีนขึ้นของเขา เพิ่นมีกับบ่นั่น ปู่กับย่าพามามื้อนี้
กินบ่เจม
กาแฟให้ดูกินกาแฟ
เอ้ยนั่งกินนั่ง
ตัวเองกินมาจนครึ่งนึงก็จะมาถาม
เอ้า นั่งอยู่นี่ไรจ่อ
มีน้ำซ่าเอาบ่ ซีมบ่
แม่บ่คนมานั่งของเขาเลยนะ คุณได้นั่งลงข้างในปีนขึ้นเองนั่นนี่ โอ้จากนั้นนั่นนะโอ้ไปใกล้แล้วเด้อ Hello B โอเคเมื่อยบ่ หน้าแดงแท้ Finish now?
Yeah.
You wanna go toilet?
Yeah.
Where's toilet?
I don't know. Tita, you want it?
You want cupcake, sister? Just a little bit, B.
Bite?
ไปไปอ๋อ
I need to be with the toilet again.
ยี่เราเคยไป toilet บ่เลย
Toilet. Be. Huh?
Have you been toilet before?
Yeah.
Yeah. ไปเอาของแล้วก็ไป toilet ไป มาไว้อันที่พามาไว้ Come here, come here. Give to Nya, give to Nya. I have no hand.
Oh, I need to take a song.
Yeah. Ah ah ah. Ah, hey, Jasper. Finish? B Nalin, come here. แล้วละแม่ แล้วละเนาะไปเมื่อไป เก็บเอาของนั่งยืนไปเลย
I got money, so can I get something over there?
Yes, sure. What you wanna eat? Huh?
Something get
How much you got? $5?
$10.
$10. Ah, that's a lot. You hungry? Some chip? Come here. Maya, yeah, come here. Get the chair for me. I carry for you. Bye, let's go.
It's the monkey there
Yeah.
that we gave to Taco.
Yes.
That's my
That's yours.
when me, little B and me needs to fight for the monkey.
<laughs> Sita like the monkey.
You like monkeys?
Yes. You wanna get something to eat, Nali? No?
Please get something.
Okay.
I need to go toilet.
Yeah, to the toilet there. I wait you outside, okay? I wait here. Give me. ของลานเต็มสตาร์ท ไฟให้หลาน <laughs> จากลูกจากหลาน <laughs> โอเค ค่ะหลานอยู่นี่ ค่ะหลานอยู่นี่ คนหนึ่งไป toilet คนหนึ่งไปซื้ออาหาร บวนปาก เพิ่นบวนปากเวลาเพิ่นกิน
ใช่อยู่มันกินมันแค่มันค่ายใส่เสือ
ยังท่าอยู่ท่าบี้ ท่าบี้ ท่าหลานซื้อของกิน โอเคทุกคนสำหรับมื้อนี้มีเท่านี้เด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย เออลืมเบิ่งตอนมาก็มาทางนั้นแหละ ไปเมื่อบัดนี้ ไปเมื่อ กลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้าน